นี่คือแท่นตัดของโรงงานเรานะครับ ที่ผลิตออกมาเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโชว์ที่ใช้มา 3-4 ปีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่พังเลยนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงหลังจากใช้งานมัน ก็จากที่ใช้มา 3-4 ปีนะครับ มีเปลี่ยนแปลงถ่านไปแค่รอบเดียวนะครับผม แล้วก็จากที่ขายมานะครับ 3-4 ปีนี้ ยังไม่มีเคลมเลยแม้แต่ตัวเดียวนะฮะ
เรานะครับ ตอนนี้จะมีอยู่4สีให้ท่านเลือกนะฮะ นี่นะครับ นี่คือแท่นตัดไฟเบอร์ของโรงงานเรานะฮะที่ขายมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ในโพสต์นี้ก็จะเป็นวันที่ 29 เดือน 9 ปี 2018 นะครับผม ตอนนั้นขายอยู่ 1,790 นะครับผม แต่ว่าตอนนี้จะขายอยู่ 1,990 นะครับ เนื่องจากมันหลายปีแล้ว แล้วก็สินค้าก็ราคาขึ้นมาเยอะมากเลยนะฮะ ก็จำเป็นต้องปรับเพิ่มนะครับผม ก็นี่นะครับ แต่ก่อนยอดไลค์อยู่ประมาณ 60,000 กว่านะครับ คอมเมนต์เกือบหมื่นนะครับ อันนี้ถือว่าเยอะมากนะฮะ แล้วก็ในคอมเมนต์ก็แทบไม่มีใครมาโพสต์ด่าอะไรเลยนะครับ มีแต่คนสั่งซื้อนะครับผม นี่นะครับ ก็ร้านเราขายจริงนะฮะ แล้วก็ให้ตัวดีตามที่รีวิวครับผม ไม่มีการหลอกลวงทั้งนั้น เดี๋ยวไปดูรายละเอียดคลิปเพิ่มเติมกันนะครับผม
นี่คือแท่นตัดของโรงงานเรานะครับ ที่ผลิตออกมาเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโชว์ที่ใช้มา 3-4 ปีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่พังเลยนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงหลังจากใช้งานมันก็จากที่ใช้มา 3-4 ปีนะครับ มีเปลี่ยนแปลงถ่านไปแค่รอบเดียวนะครับผม แล้วก็จากที่ขายมานะครับ 3-4 ปีนี้ ยังไม่มีเคลมเลยแม้แต่ตัวเดียวนะฮะ โอเคครับ
ก็ของโรงงานเรานะครับ ตอนนี้จะมีอยู่4สีให้ท่านเลือกนะฮะ ก็จะมีสีแดงแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวนะครับ แบบนี้นะฮะ ซึ่งสีเขียวจะมีบางใบเป็นสีเทานะครับผม ส่วนด้ามจับก็จะเป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ก็เหมือนกับสีเขียวตัวเมื่อกี้เลยครับ บางใบเป็นสีเทา ส่วนด้ามจับจะเป็นสีน้ำเงินครับผม เรื่องการรับประกันนะครับ ก็เราจะรับประกันมอเตอร์หรือว่าทุ่นไหม้ให้ 1 ปีเต็มไปเลยครับผม ส่วนเรื่องราคานะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ราคา 1,990 บาทครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นราคาปัจจุบันนะครับ เนื่องจากราคาเก่าเราขายมาหลายปีแล้ว แล้วของราคามันก็ขึ้นมาเยอะนะครับ หลายๆอย่างก็ขึ้นเป็นเท่าตัวนะฮะ เช่นทองแดงนะฮะ ก็ขอลูกค้าโปรดเข้าใจนะครับผม ส่วนท่านที่สนใจนะครับ ก็ระบุสีที่ต้องการได้เลยนะฮะ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางกล่องข้อความได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม